นั่นน่ะเหมือนโดป่ะ ดูธงหน้ารถสิ โดมินิกัน นั่งก่อนนั่งก่อน เก็บป้ายก่อนเก็บป้ายก่อน เก็บป้าย เกรงใจเขา บังไหม เบี่ยงกันเอานะ ไปติง เออ คุณลุงโค้ด อ๋อใช่รถมาแล้ว ยังไม่ลงยังไม่ลง รถยังไม่จอดเลย รถยังไม่จอดเลย ไม่ถ้ากาบี้มาต้องมีกาดประกบเขาบอกว่ากาดจะประกบกาบี้มาใช่ใช่ เขามาขออภัยแล้วไงเขาบอกว่าอาจจะติดเฟรมการ์ด เออดูนะว่าใครมา
นี้เป็นหนึ่งแบบว่าจอทีวี
เขาสูงด้วยไงเราเห็นเขาเอาดีมากเลยค่ะ
จริงอ่ะ
แล้วเริ่มแล้ว
มาแล้ว
บราซิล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  มาแล้วกาบี้มาแล้ว ไปแล้ว อ้าวคุณลูกโค้ช